สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสวิเนียมครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคมปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกครับซันซัสปอร์พบกับพานาธิไนกอสครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกเช่นเดียวกันเลยครับดินาโมเคียฟพบกับมาคาบี้เทลอาวีฟครับในเวลาตีหนึ่งตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกเช่นเดียวกันเลยครับ FCSB พบกับอเบดินครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเฟเรริกสตาร์พบกับคริสตัลพาเลซครับในเวลา5 ทุ่มตรงครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
คู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับรอบเพย์ออฟระหว่างซัมซันสปอร์พบกับพานาธิไนกอสครับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2ซัมซันสปอร์จากตุรกีเปิดบ้านการมาเยือนของพานาธิไนกอสทีมจากกรีกเกมนี้เจ้าบ้านซัมซันสปอร์ต้องการชนะเพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบถัดไปหลังจากบุกแพ้มาในเกมแรกครับส่วนทีมเยือนอย่างพานาธิไนกอสต้องการผลเสมอและรักษาความได้เปรียบในการตีตัวผ่านเข้ารอบถัดไปครับมาเจอกันนะครับเจอกันทั้ง2ทีมเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมปี 25 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับโดยพานาธิไนกอสสุดบ้าชนะซัมซันสปอร์ไปได้สกอร์2-1ครับส่วนที่ฝั่งซัมซันสปอร์ครับโทมัสเรกกุซือของซัมซันสปอร์เกมนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนครับคาดว่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักครับมาในระบบ 4-1 4-1 ครับแต่การใช้งานตัวของจินรินยูเซลเป็นตัวรับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกประกอบไปด้วยรองดี้ดิมาตาอองตวนมาคุมบูโอริวิเย่เอนซามแล้วก็เอมเรอร์คิริงโดยมีมาริอุสวันดีมัดดีเป็นกองหน้าตัวรับสองเกมวันนี้ครับฟาเดียมฝั่งพานาธิไนกอสครับดุยวิกตอเรียกุซือของพานาธิไนกอสเกมนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนครับคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบที่ดีครับมาในระบบ 4-3-3 ในการใช้งานตัวของเปโดซิเบรยาอดัมกาเนดาเซรินแล้วก็อนาตาซิออสบาคาเซซัสในรุจวังฟากุนโดเปริสตีการอสชูวิดสกีมาเตอุสสกาโดโซเลมอสมาตินแล้วสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับซัมซันปออันดับที่ 5 เกมล่าสุดซัมซันปอบุกไปแพ้พานาธิไนกอส1-2ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดด้วยการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 พวกเขามีสถิติยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง 12 เกมติดและชนะมาในบ้าน 2 เกมติดโดยชนะ 3 เกม 4 เกมหลังสุดครับนอกจากนั้นก็ยิงประตูได้ 10 เกมจาก 10 เกมหลังสุดฟอร์มโดยถือว่าแข็งแกร่งครับในบ้านมีเกมรุกที่ดุดันแล้วเกมรุกที่ดีพานาธิไนกอสอันดับที่ 3 เกมล่าสุดนะครับพานาธิไนกอสเปิดบ้านเอาชนะซัมซันสปอร์ไปได้2-1ในยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 พวกเขามีปัญหาในเกมเล่นนอกบ้านครับโดยไม่ชนะใครมา 5 เกมจาก 6 เกมหลังสุดชนะ 2 เกมเสมอ 3 เกมแพ้ 1 เกมครับฟอร์มโดยรวมยังไม่ค่อยคงวาโดยเฉพาะการเล่นเกมเยือนที่น่าเป็นห่วงในห้องนี้ครับเกมนี้ซัมซันสปอร์เป็นเจ้าบ้านในไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่เพื่อหวังทำประตูพลิกสถานการณ์เข้ารอบถัดไปหลังจากแพ้มาในเกมแรกคีย์แมนอย่างมาริอุสมวนคินมัตยีครับแล้วก็รองดี้มาตาครับเป็นความหวังในการทำประตูพวกเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งและในเกมในบ้านสถิติการยิงประตูอย่างต่อเนื่องกดดันทีมเยือนอย่างหนักครับส่วนพานาธิไน พานาธิไนกอสครับมีเกมกุมความได้เปรียบครับจากเกมแรกมาได้แต่คาดว่าเกมนี้เน้นเกมรัดกุมรอจังหวะโต้กลับโดยมีการอสโชบิเดสกี้ครับแล้วก็ฟากุนโดปริสตีคอยสร้างสรรค์เกมอย่างไรก็ตามครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีอาจจะให้พวกเขาต้องเจอกับความยากลำบากเกมนี้ซัมซันสปอร์น่าจะทำผลงานในบ้านได้ดีและมีโอกาสที่เก็บชนะเกมนี้ได้ครับสกอร์แรกครับซัมซันสปอร์ชนะพานาธิไนกอส1-0ครับฟนอลต่อซัมซันสปอร์ครับผู้ทำมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟระหว่างดินาโมเคียฟพบกับมัคคาบี้เทลอาวีฟครับยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่2คู่ระหว่างดินาโมเคียฟยักษ์ใหญ่จากยูเครนเปิดบ้านการมาเยือนของมัคคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลเกมนี้เจ้าบ้านดินาโมเคียฟอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังจากบุกไปแพ้มาในเลกแรก1-3ครับให้พวกเขาต้องการชนะที่เด็ดขาดด้วยผลต่างอย่างน้อย2ประตูขึ้นไปเพื่อพิจารณาการเข้ารอบครับพวกเราเจอกันนะครับเจอกันทั้ง2ทีมในเลกแรกของรอบเพย์ออฟยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมปี 25 โดยมัคคาบี้เทลอาวีฟเปิดบ้านชนะดินาโมเคียฟไปได้3-1ครับพอรวมเจอกัน6เกมหลังสุดดินาโมเคียฟมีสถิติที่ดีกว่าเล็กน้อยโดยชนะ3เสมอ2แพ้1ครับสำหรับทางฝั่งดินาโมเคียฟครับโดมากอยวิด้ากุนซือของดินาโมเคียฟเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนครับคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบ 4-3-3 ในการใช้งานตัวของอเล็กซานเดอร์เปียโคนอกซ์มิโคล่ามิฮาเลนโกมิโคล่าสปาเลนโกแนวรุก3ประสานจะวางตัวของอันเดเยโมเรนโกวลาดิลาวานัตแล้วก็วาซาวูโรชินและสอเกมนี้ครับสวัสดีฝั่งมัคคาบี้เทลอาวีฟครับชาโกสลันติกกุซือของมัคคาบี้เทลอาวีฟเกมนี้ไม่รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3 4-5-1 ครับแต่การใช้งานตัวของออเชอร์ดาวิดาอิซูฟชิโซโกคริสเตียนเบเลชดอเปเรชแล้วก็เฮเตอร์โดยมีเอ็ดวาร์ดแมนมอยเป็นกองหน้าตัวบ้านสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับดินาโมเคียฟอันดับที่1ในลีกเกมล่าสุดดินาโมเคียฟบุกไปแพ้มัคคาบี้เทลอาวีฟ1-3ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดชนะ3เสมอ0แพ้3โดยมีสถิติเสียประตูมา5เกมติดไม่ชนะมา3เกมติดต่อกันฟอร์มโดยเรายังไม่คงเส้นคงวามีปัญหาในเกมรับครับมัคคาบี้เทลอาวีฟอันดับที่2ในลีกครับเกมล่าสุดมัคคาบี้เทลอาวีฟเปิดบ้านชนะดินาโมเคียฟไปได้3-1ในยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดชนะ4เสมอ1แพ้1พวกเขาชนะมา4เกมติดยิงประตูได้4เกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมและกำลังมั่นใจทั้งเกมรุกเกมรับเกมเยือนครับในวันนี้ครับดินาโมเคียฟต้องการบุกอย่างหนักเพื่อทำประตูให้ได้ถึง2ลูกอย่างน้อยเพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบเลก2นี้ครับต้องการเล่นในบ้านเพื่อเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะแสดงศักยภาพออกมาเกมนี้เนี่ยอังเดรเยโกเมเลนโกแล้วก็วลาดิลาฟวานัสเป็น key man สำคัญในแนวรุกของเจ้าบ้านต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเจาะแนวรับของคู่แข่งขณะที่มัคคาบี้เทลอาวีฟเล่นด้วยความรัดกุมมากขึ้นเน้นการตั้งรับที่เหนียวแน่นรอโอกาสโต้กลับเร็วเพื่อหาโอกาสยิงประตูทีมเยือนครับซึ่งทำให้ดินาโมเคียฟเนี่ยทำประตูได้ยากขึ้นไปอีกเอรัตแมนมอยเป็นกองหน้าของทีมอาจจะเป็นตัวอันตรายในการฉวยโอกาสจากเกมสวนกลับครับด้วยฟอร์มที่กำลังร้อนแรงมีเกมรุกที่หลากหลายกว่าคาดว่ามัคคาบี้เทลอาวีฟประกอบกับดินาโมเคียฟมีปัญหาในเกมรับไม่ชนะใครในบ้านบ่อยทำให้เกมนี้ครับว่าเป็นเกมที่เปิดกันแรกแต่มัคคาบี้เทลอาวีฟน่าจะสามารถรักษาความได้เปรียบมีโอกาสยิงประตูได้ต่อเนื่องเพื่อตอกย้ำชัยผ่านการเข้ารอบถัดไปครับสกอร์แรกครับดินาโมเคียฟเสมอกับมัคคาบี้เทลอาวีฟ2-2ครับสนองต่อมัคคาบี้เทลอาวีฟครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างเซโอโบคาเรสพบกับอเบดินครับยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟเกมนัดที่2ที่สนามของโรมาเนียเซโอโบคาเรสเปิดบ้านและการมาเยือนของอเบดินจากสกอตแลนด์เกมนี้เจ้าบ้านเซโอโบคาเรสต้องการชนะเดียวเพื่อผ่านเข้ารอบถัดไปและจะบุกมาเสมอ2-2ในเกมแรกส่วนทีมเยือนอย่างอเบดินครับต้องการผลเสมอสูงครับและชนะกุยทางรอบแบ่งกลุ่มเช่นกันครับเพราะว่าเจอกันครับเจอกันทั้ง2ทีมพบกันในรอบเพย์ออฟเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมปี 2-5 โดยอเบดินเปิดบ้านเสมอกับเซลโบคาเรสไปด้วยสกอร์2-2ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกของ 2 ทีมครับสภาพที่ทางฝั่งเซลโบคาเรสครับเอเรียสรัมปุสครับกุซือของเซลโบคาเรสเกมนี้ประสบการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆได้แต่ลิสโตราดูโนวิชเอนเดรชุตอิโนนุชไซเชลจอยสกิมดาวาเดนิสอาริสเบตครับคาดว่าจะมาในระบบ4-3-3 ครับแต่การใช้งานตัวของมิไครลิแซนดรูอันเดรสโอรารูแล้วก็ยูริชซิชอติแนวรุกจะวางมิไฮโทมามามาดูเทียมแล้วก็เดวิดราอูมิคูเรสคูแล้ว2เกมวันนี้ครับตอนนี้ทางฝั่งอบดินครับเจมี่เทรนกูซือของอบดินเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายหรือติดโทษด้วยครับคาดว่าเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าจะยึดระบบจากตกที่แล้วมาในระบบ4-2 3-1ครับแต่การใช้งานตัวของซิลเวอร์เทนเนสนิเซนกับอันเตปาราโบซาครับแนวรุกจะวางโทบี้ปิคาสเนนอาดิโออูชิสแล้วก็นิโคลัสมิราโนวิชโดยมีกูชินี่ยิเก้ยิกี้ครับเป็นกองหน้าตัวมาแล้ว2เกมวันนี้ครับโสุดครับเซลโบคาเรสอันดับที่ 13 ในลีกโรมาเนียเกมล่าสุดเซลโบคาเรสเปิดบ้านแพ้กับ SCM RJ Space 0-2 ครับฟอร์ม6เกมสุดชนะ2เสมอ2แพ้2ไม่ชนะใครมา3เกมติดยิมดูเสียตัวมา10เกมติดครับฟอร์มโดยถือว่ายังไม่โอเซโนวาอย่างยิ่งโดยเฉพาะเกมรับที่มีปัญหาอย่างหนักครับอาบดีนอันดับที่ 12 ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเซลโบคาเรสครับ2-2 ในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดรวมด้วยการชนะ2เสมอ1แพ้3ยิงประตูได้2เกมติดแต่ภาพรวมไม่ชนะใครมา8เกม10เกมหลังสุดครับฟอร์มโดยรวมยังขาดความสม่ำเสมอและมีปัญหาในเกมเยือนในวันนี้ครับเกมนี้เป็นการตัดสินหาผู้ผ่านเข้ารอบในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่อเบอร์ดีนเปิดบ้านเสมอกับเซลโบคาเรสด้วยสกอร์2-2ครับทำให้เกมนี้เซลโบคาเรสต้องการชนะสถานเดียวหรือเสมอ0-0 1-1เพื่อผ่านเข้ารอบส่วนอเบอร์ดีนเนี่ยต้องการชนะหรือเสมอที่สกอร์3-3ขึ้นไปครับเพื่อผ่านเข้ารอบด้วยแรงจูงใจที่สูงทั้ง2คู่ครับคาดว่าทั้ง2ทีมจะออกมาสูสีแน่นอนแต่เจ้าบ้านเซลโบคาเรสเนี่ยแม้จะมีฟอร์มเกมรุกไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและความกดดันที่ต้องชนะเพื่อผ่านเข้ารอบน่าจะทำให้พวกเขาพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่แต่ต้นส่วนเบอร์ดินครับที่มีเกมเยือนอาจจะเน้นเกมรับรอกับโต้กลับเร็วขณะผู้เล่นอย่างเดเรียสโอราดูของเจ้าบ้านและก็อาดิลอูชิตของทีมเยือนจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เซลโบคาเรสเนี่ยที่จะดูประสบการณ์ในเวทียุโรปมากกว่าเล็กน้อยและต้องการล้างอายจากผลงานในลีกที่ไม่ดีน่าจะใช้พลังจากแฟนบอลมีโอกาสที่จะเบียดชนะไปได้ครับก็ได้ครับเซลโบคาเรสชนะอับดิน2-1ครับฟอร์ต่อเซลโบคาเรสครับแต่คู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเฟรดิกสตัสพบกับคริสตัลพาเลซครับศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดที่2เฟรดิกสตัสครับตัวแทนจากนอร์เวย์เปิดบ้านและการเยือนของคริสตัลพาเลซจากอังกฤษเกมนี้เจ้าบ้านเฟรดิกสตัสเนี่ยต้องการชนะผลต่างอย่างน้อย2ประตูเพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบหลังจากบุกแพ้มาในเกมแรกครับส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยกุมความได้เปรียบชนะมา1-0ครับในนัดแรกต้องการอย่างน้อยผลเสมอหรือก็ไม่แพ้เกิน1ประตูเพื่อผ่านเข้ารอบถัดไปว่าเจอกันครับเจอกันทั้ง2ทีมในเลกแรกรอบเพย์ออฟวันที่ 21 สิงหาคมปี25นี่เองครับโดยคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะเฟลิกซ์สตัสไปได้1-0ครับถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกครั้งเดียวของ2ทีมตอนนี้ฝั่งเฟรดิกตัสครับแอนเดรสฮาเกนกูซือของเฟรดิกตัสเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือโทษแบนครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับในการใช้งานตัวของโทโรมอนโอรูซูตัวรับครับพร้อมกับแพทริกแมคครัสเรียวนาร์ดโอวูเซลโมอาจจะถูกปรับบทบาทมาเป็นแนวรับมาช่วยกลางแดนกลางครับแล้วก็ออสการ์เรซัสเกอร์ครับเป็นคู่กองหน้าแล้วก็ชองเร ชอร็อกแล้วก็เอมิลโฮเทลและสองเกมนี้ครับส่วนในฝั่งคริสตัลพาเลซครับโอลิเวอร์การ์เนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลซเกมนี้ข้อมูลที่ให้มาไม่มีอะไรกับตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนครับเพราะว่ามันในระบบ3-4-3ครับแดนกลางใช้งานตัวของวิลฮิลอดัมวอลตันขับเครื่องเกมส่วนเกมรุก3ประสานจะเป็นจัสตินเวเดนี่ชองฟิลิปมาเตต้าอิสมาลาซาและสองเกมนี้ครับฟอร์สุดครับเฟเดริกตาอันดับที่10เกมล่าสุดเฟเดริกสตาร์บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซ0-1ครับในยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดชนะ1เสมอ2แพ้3สถิติไม่ชนะใครมา4เกมติดแพ้มา3เกมติดเสียประตูมา3เกมติดฟอร์มโดยรวมยังไม่โคเซ่ฮงบาอยู่ในช่วงฟอร์มตกมากครับคริสตัลพาเลซอันดับที่14ครับเกมล่าสุดคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์1-1ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดชนะ2เสมอ3แพ้1ยิงประตูได้2เกมติดแต่เกมยังไม่ชนะมา2เกมติดครับฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาแต่ว่ามีเกมที่น่าประทับใจแฝงอยู่ครับในน้องเกมนี้ครับเฟรดิกตัสกับต้องการทำประตูอย่างยิ่งยวดเพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบถัดไปทำให้โอกาสนี้พวกเขาได้เปิดเกมรุกเข้าใส่ต้นเกมแต่ในบ้านเนี่ยแม้จะไม่มีฟอร์มที่คงที่นักแต่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะสู้กันค่ะที่คริสตัลพาเลซนะมีความได้เปรียบจากสกอร์นำในเลกแรกทำให้พวกเขาสามารถเล่นด้วยความรัดกุมเน้นความเหนียวแน่นใช้โอกาสสวนกลับเร็วครับแนวรุกมีความเร็ว key man สำคัญอย่างเอมิลโฮเทนต้องพิสูจน์ตัวเองในการทำประตูส่วนทีมเยือนเนี่ยเพิ่งพาความเฉียบคมของชองฟิลิเป้มาเตต้าครับและความจัดจ้านของอิสมาลาซาในการสร้างสรรค์โอกาสราคาบอลเนี่ยเปิดออกมาคริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นฝ่ายต่อก็สะท้อนในหนึ่งความได้เปรียบและศักยภาพโดยรวมเหนือกว่าโอกาสที่คริสตัลพาเลซจะบุกมาย่ำแค้นและสกอร์มีสูงมากสกอร์ได้กราฟเฟรดิกจะแพ้กับคริสตัลพาเลซ1-2ครับสนมต่อคริสตัลพาเลซครับราชการมีคอบบอลเองก็ขอจากไปนี้ครับหากใครได้ชอบเป็นกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไม่ใช่พวกการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากไปนี้ครับสวัสดีครับผม